สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพระสังกัจจายน์ปางถืออยู่อีนั่งก้อนทองนะครับ ที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับ น้ำหนักองค์นี้หนักถึงสองโลแปดขีดนะครับ ส่วนฐานเป็นหยกขาวนะครับ นะครับ ถือว่าองค์นี้นะครับใหญ่มากนะครับ เพราะก่อนจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้หนักสองโลแปดขีดต้องใช้ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิก หนักไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด โลนะครับ ถึงจะแกะได้องค์ใหญ่เช่นนี้ ถือว่าเป็นพระสังกัจจายน์ปางถืออยู่อีนั่งนั่งก้อนทองนะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับ สีสวยนะครับ เห็นไหมครับพระพักตร์สวยงามสง่ายิ่งนะครับนะครับ เพราะแกะจากฝีมือช่างฝีมือระดับแนวหน้าประเทศไทยนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับ สวยงามยิ่งนะครับและนะครับ แล้วข้อสำคัญนะครับ องค์นี้นะครับไม่ใช่ว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เนื้อนะครับก็สวยที่สุดในโลกนะครับเรียนคุณผู้ชมนะครับ คือโปร่งใสนะครับ นะครับ หาในโลกนี้ไม่มีแล้วครับเห็นไหมครับคุณผู้ชม สีชมพูเข้มเลยนะครับนะครับ อดีตผมโชคดีซื้อมาได้นะครับ นะครับ อดีตผมโชคดีที่ซื้อก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติเลยเฉพาะของประเทศโมซัมบิกได้มาถึงแกะได้สวยงามเช่นนี้นะครับนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ นะครับ สีสวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับผมจะถ่ายให้รอบๆให้ดูนะครับ ชัดเจนนะครับนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ สีชมพู นะครับ อมขาวนะครับ สวยงามยิ่งนะครับ และเรียนคุณผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอพระสังกัจจายน์ปางถืออยู่อีนั่งก้อนทองนะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ จะพบกับความอลังการนะครับ มีภาพปางต่างๆ เมื่อถามบุกเกอร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก มีไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ องค์นะครับ เรียนท่านผู้ชมไปติดตามชมดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาได้นะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า แปดร้อย คลิป แล้วข้อสำคัญเมื่อไปติดตามชมนะครับ เรียนคุณผู้ชมรู้จักมหาเศรษฐี ท่านก็อาจจะโชคดีนะครับ นะครับ ช่วยติดต่อภาพปังต่างๆของผมที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ แต่ละองค์ราคาสูงผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับ แล้วข้อสำคัญติดต่อสำเร็จ ผมได้เงินไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้ร่วมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผม แล้วก็ได้เงินใช้นะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามผมที่ YouTube นพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ถูกใจอะไรไม่เข้าใจเลยโทรปรึกษาผมได้นะครับเบอร์ศัพท์ติดต่อผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับ เห็นไหมครับ พระสังใจปางถืออยู่อีนั่งแท่นั่งก้อนทองนี่นะครับ สวยสง่างามยิ่งนะครับพลอยไม่มีตำหนินะครับ น้ำหนัก สองจุดแปด กิโลนะครับ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ หาไม่มีแล้วนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมก็ถ่ายให้ดูนะครับ เนื้อพลอยก็โปร่งใส หาในโลกนี้ไม่มีแล้วนะครับ สนใจนะครับ โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ